กอก ขี้กอกขี้กอก นี่
อืม
อย่าวางให้เยอะอย่าวางให้เยอะเลย
พูดเพราะๆนะคะ
หน่อยกูทัน
พูดเพราะๆนะคะ กินเนื้อย่าง
เฮ้ยมี
อีอัน
ไปหาแก้วมาลูก
ยงมันก็เมือบ้านหาย่ามันพาย่าเที่ยวมันว่า
เออ
มันก็เมือ
ไปหาอันนี้ไป ไปหาอันแก้วมาไปลูก
โอ้แก่
เพิ่นนอนคลุมผ้าห่มคือน้ำหนัก
อืมข้ามบางขี้ลูกเลย
พี่ไหมอย่าทำ
นี่บ่กัดบ่
บอยา
มันทำไม่ได้หรอก
อะไรมานั่งกิน
ฮะ
ย่างเอาเดี๋ยวย่างให้เด็กมา
ต้มเอาลูก
จ้า
ต้มเอาให้ลูกนะ
ต้มให้สุกก่อนค่อยแกะ
เออ มิงมิงทำอะไรคะ
ยืด
ยืด
แบ่งแยก
แม่
ยิงโยกทำอะไร
ยืด
จ้าหมวยทำอะไร จ้าหมวย
นี่ก็สูบอยู่นั่นแหละ
ไม่ดู
เออบ่เป็นหยังหรอก
ลิ้นยา
มันสูบไปสูบมามันติด กินไปเยอะ
ลิ้นยาตก เวลามันใหญ่ให้เยอะมากอะ
มากินเถอะ อืมอืมกินเลยกินเลย
เอาตามใหม่
กินเลยกินเลย
มีคนอยู่
มิงมิงกับยิงกิงโยกเล่นสลามได้เนี่ย ไม่กินเนื้อย่างเหรอ
อันนี้เก็บได้ ย่างเอา
กิน
ตักใส่เลย
กินไหม
เดี๋ยวย่างให้ลูกก่อนเป็นนึงย่าง
ไม่กินกินแล้ว
เดี๋ยวพริกให้
มา
ตาไหน
ครับ
เต้นให้ดูหน่อย มาเต้นหน่อยสิคะ
ดา
เต้นหน่อยสิคะ
มิงมา
อืมช่วยจาน
ว้าว
เอาต้ม
อย่าเพิ่งใส่ใจเย็นพี่
ว้าว อุ้ย
เล่นสนุกกันใหญ่เลย
ย่างให้มัน
ไอ้เมื่อกี้จับ เมื่อกี้ จับตก ปุ้ง เมื่อกี้อย่างนี้เลย
ผมใส่เจ้า
ถูกไหมจังหวะ
แล้วก็
ซื้อ งวดที่แล้วก็ซื้อ